โอ้ บินไปหมดเลยค่ะ โอ้โหปลาลักน้ำสองตัวนี้ใกล้ฝั่งเหลือเกินวันนี้ ปลาขึ้นฝั่งเยอะ เขาก็มาอยู่ใกล้ฝั่งค่ะ นู่น ทั้งกุ้งทั้งซิว นู่น กุ้งซิวกระโดดขึ้นเป็นแถว โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงหมาเห่า กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วการลักน้ำมาค่ะ กุ้งกุ้งฝอย ปลาซิวกระโดดเป็นทางมากัน เอ้านกนก บินตัดหน้า นู่นนู่น นู่นกุ้งฝอย กุ้งฝอยปลาซิวปลาสร้อย กระโดดขึ้นค่ะ นู่น นู่น เอา นก นกก็ร้องค่ะ ว้าวดูค่ะดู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 เขาไล่ ดู การลักน้ำมากุ้งฝอยปลาซิวปลาสร้อยกระโดดเป็นทิวเลยค่ะ นู่นนู่นนะคะ นู่น เต็มขึ้นเนื้อน้ำเต็มเลยค่ะโอ้อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่ นู่นนะคะ ดูปลาซิว กระโดดขึ้นเป็นทาง กระโดดไปทางไหนก็คือเขาจะโผล่ตรงนั้นนะคะ ถ้าปลาซิวขึ้นกับกุ้งฝอยนู่นค่ะ นู่นนู่น ปลาใหญ่ก็ยังตก นี่ ทางนี้จะดีหน่อยไม่มืดเท่าเหมือนทางฝั่งทางนั้นนะคะ นั่งฝั่งทางนั้นจะมืดทางนี้ไม่มืดค่ะ โอ้โห ปลาตัวใหญ่ก็ขึ้นนะ นั่นๆกุ้งซิวทางนั้น โอ้โห ร้องกันจัง คุยอะไรกันนักหนาเนี่ย โอ้คุยอะไรกันเป็นกลุ่มเลยค่ะ โอ้ อืม นอนไปแล้วรู้ด้วยนะ <laughs> รู้ด้วยว่ามีกล้องจับภาพอยู่ บินไปเลยค่ะ อันนี้สองตัวสองตัวมาด้วยกันเลยค่ะ โผล่ไหนโผล่ไหนโผล่ไหน โผล่ไหน อ่ะคู่กัน คู่กันค่ะนี่ การลักน้ำคู่นี้ เนี่ยอีกตัวหนึ่งอยู่ริมฝั่งเลยค่ะนี่ เนี่ย เนี่ย อืม เออวันนี้ วันนี้ตามฝั่งเลยค่ะ อู้อู้ได้ปลาได้ปลา อู้ได้ปลาได้ปลา อู้ โอ้ปลาใหญ่ ปลาใหญ่กระโดดออกค่ะ ปลาช่อน ตรงนั้นจะเป็นน้ำไหล อู้ มาได้ไงเนี่ยตัวที่สาม อู้ เป็นตัวที่สามก็มาด้วยกันอู้ไล่ปลาใหญ่ด้วย อืม อู้ อยู่ข้างหลังมาด้วย โอ้เข้ามาตามฝั่งค่ะอีกตัวหนึ่ง โผล่มาตามฝั่ง นู่นนะคะสองตัวนั่นนั่น สามตัวมาด้วยกัน ตัวสองตัวออก นำหน้า วิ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 นู่นนะคะ ทางนี้ไม่มีแสงไม่ดีแล้วค่ะนี่ ตามถึงนี่ตลอดแสงไม่ค่อยดี กลับมาอีกแล้วค่ะ โอ้ปลาตรงนั้นน่ะโอ้น่ะ โอ้นกนกนก ปลาใหญ่ขึ้นตรงนั้นน่ะหรือว่าตัวอะไร คุณยายยังสงสัยเห็นเงาอะไรตรงนั้นน่ะ นั่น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 เงาอะไร ตรงกอหญ้า ยังไม่เดินไปค่ะ โอ้ ปลาตัวใหญ่ อันนั้นมันเป็นการลักน้ำค่ะ แต่ที่คุณยายเห็นนั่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 น นั่นเห็นแต่หลัง ตรงกอหญ้านั่นนะ เขาตามกันไปค่ะหุ่นหนึ่งสองตัวอยู่ข้างหน้าเขานั่น ตามกันไปตามกันกลับมาอยู่นี่แหละค่ะ บางวันเขาก็ไม่มา แต่วันนี้มา มาดีเลยค่ะ ได้เห็นภาพเขา ไล่ปลาตัวใหญ่ด้วย โอ้ปลาตัวใหญ่สะดุ้งเลย อืม หรือว่าปลาตัวใหญ่จะกินเขา <laughs> คิดว่าเป็นอาหารนะ อืมอืมอืม โอ้โอ้กินปลา โอ้ยยังอยู่ โน่น เรียบร้อย <laughs> โอ้ ได้ปลา โอ้ตัวนี้ไล่ปลา สามตัวทีนี้ นู่นนะคะปลาตัวใหญ่ก็กระโดดหนี เสียงตุ้มตามตุ้มตาม ตอนนี้กำลังตามกันมาค่ะ โอ้โหเป็นกลุ่มมาแล้วค่ะ แต่กล้องอยู่ไกล ไม่กล้าเข้าไปใกล้บินหนีแน่นอนค่ะถ้าไปใกล้ค่ะ ตามกันมาแล้วค่ะสามสี่ห้าหกเป็นกลุ่มเลยค่ะ ทั้งกาลักน้ำทั้งนก ตัวสวยๆนี่ค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยสวยสวย อ่ะตัวที่กินในน้ำกับตัวที่กินหากินบนฝั่ง อ่ะ ปลาก็กระโดดหนี เป็นแถว ดูค่ะวิ่งตามกันมาแล้ว เอาเอาใครจะเป็นใครคราวนี้เอา เอา กาลักน้ำด้วย นกสวยด้วยเอา มาถึงนี่แล้วมาถึงนี่แล้ว อืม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  อืมอืมอืม นี่ห้าตัวรวมทั้งหมดตรงนี้ห้าตัว อ่ะ อู้ปลาใหญ่กระโดดอู้ ปลาใหญ่กระโดดออกจากกาลักน้ำค่ะหรือว่าเขาจะกินกาลักน้ำก็ไม่รู้นะ อู้ ห้าตัวค่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ อู้ห้าตัวอุ้ยปลาใหญ่จะกินเขา ว้าว ปลาใหญ่จะกินกาลักน้ำเนี่ย โอ้โห มาทางนี้สว่างหน่อยแสง โอ้ได้เสียงเสียง เสียงหมาเห่าหมาเห่า หมาเห่า โอ้โห อือหือ นก โอ้โห นก โอ้โห นกมาด้วย ทีมนี้ยืนรวมกันเลยค่ะ โอ้โห ขึ้นฝั่งมาแล้วค่ะ โอ้ นี่คือกาลักน้ำ <laughs> แต่ว่าก็เหมือนนกเป็ดน้ำแหละ อยู่แต่ในน้ำค่ะ นานๆเขาจะจะโผล่ขึ้นมา ยืนตามฝั่ง แถว เนี่ย โอ้ ไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว โอ้โห นู่นอีกตัว เอาไปกันเป็นกลุ่ม เอาเหลือสอง สองยังไม่ไปขนาด นั่นนั่นนั่นบินขึ้นมา เอ้า นั่นนะ เออ ตัวน่ารักเนาะ อืม อู้ ตัวสามมาแล้วค่ะ ตัวที่สามมาเกาะอยู่ด้วยกัน แล้วก็นกขาวอยู่ด้วย อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม กางปีกหมดทุกตัวแล้วทีนี้ ตัวขาวเดินหนี เนี่ย เนี่ยเขาจะกางปีก เขาจะไม่เหมือนกาดำธรรมดา <laughs> สีดำ แต่ว่า อยู่แบบ เนี่ยขึ้นฝั่งมาก็จะชอบตากปีก ไม่เหมือนกาดำ ไอ้กาลักน้ำนะคะ สีดำเหมือนกัน นะคุณยายสังเกตที่ไรเห็น เห็นเขายืนกลางปีกตลอด อ้าวยายเสียงยายอลิส <laughs> เปิดให้ยายอลิสเอาไว้ค่ะ ได้ยินเสียงเขา ไม่ได้เข้าไปพิมพ์แต่ก็เปิด เปิดให้ค่ะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็ไม่มีคลิปไปลงค่ะ เราต้องมีคลิปลงทุกวัน บางวันก็ไม่ได้ลง วันอาทิตย์ไม่ลง วันต่อวัน อู้ นกสวยมากเลยค่ะ เอาฝั่งทางนี้ เอาฝั่งทางนี้ค่ะ เอาตามกันมาค่ะ หนึ่ง สอง แล้วตัวนี้ตัวที่สาม ไหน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  แอบเหรอ โอ้ นี่ค่ะ ตัวที่สาม ฝั่งทางนี้ก็จะมีสามตัว อืม ไม่ไม่มีแดดแต่ร้อนค่ะ <coughs> เอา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  ตัวไหนจะกลัวตัวไหนกันแน่ เอา โอ้ยปลาเนี่ยเยอะค่ะตามฝั่ง นู่นน่ะ ปลาทั้งนั้นค่ะ ก็คงอิ่มแหละนกวันนี้นะ เมื่อคืนฝนตกค่ะ ก็น้ำไหลยันเช้าน้ำไหลตามคลองนะคะ ว่าคุณยายมาน้ำตามคลองก็หมดพอดี เหลือแต่น้ำไหลลงในบึง ปลาก็เลยขึ้นตามฝั่งค่ะ น้ำถึงกอหญ้าปลาก็กินหญ้า นะเสียงหมาเห่า นกตกใจค่ะบินไปกันทั้งสองตัวเหลือตัวเดียว เนี่ย ตกใจเสียง ไปแล้ว แต่การรักน้ำไม่กลัวยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ครบสามตัว นะตัวขาวอยู่ด้านหน้านู้นนะคะ ตัวขาว แล้วก็ตรงนี้การรักน้ำ แล้วฝั่งทางนี้ก็ตัวขาวตัวใหญ่อีก มารอปลาค่ะปลาปลาเต็มฝั่ง ตรงข้างหน้ากล้องนี่ก็ นกน้อยเต็มน้อยตัวเล็กตัวน้อยค่ะนี่ เนี่ย เนี่ย เขาก็ลงมากินอาหารเหมือนกันค่ะ โอ้ปลา โน่นนกสองตัว ยืดคอยาวเหมือนกันค่ะนั่น นู่น มาทางนี้ นี่การลักน้ำ นั่นโชว์ปีก นะสวยเหลือเกินนะ โอเคค่ะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่ค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ บ้านคุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ คุณยายจะตามไปหาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมค่ะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ